สวัสดีครับ คุณผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Rabbit G Podcast ช่องที่มีเนื้อหาเกี่ยวกับการพัฒนาตนเอง สร้างแรงบันดาลใจ โดยมีการใช้ AI เข้ามาช่วยในการวิเคราะห์ในหัวข้อต่างๆ ครับ ถ้าพร้อมแล้ว เชิญรับชมรับฟังได้เลยครับ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การพูดคุยเจาะลึกของเราอีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะมา ลองสำรวจแนวคิดจากแหล่งข้อมูลหนึ่งที่น่าสนใจมากครับ เกี่ยวกับคน 7 ประเภทที่เขาบอกว่าการอยู่ห่างๆอาจจะทำให้เรามีความสุขมากขึ้นได้
ค่ะ เป็นหัวข้อที่น่าสนใจมากเลยนะคะ
ครับ เราจะมาดูกันว่าลักษณะที่ว่าเนี่ยเป็นยังไงแล้วทำไมในวิดีโอเขาถึงมองว่าการจำกัดความสัมพันธ์กับคนกลุ่มนี้มันถึงดีต่อเรา มาเริ่มกันเลยนะครับ ประเภทแรกสุดที่วิดีโอพูดถึงก็คือ คนที่แผ่พลังงานลบออกมาตลอดเวลา
อืม
ลักษณะก็คือจะหงุดหงิดง่าย โกรธ เศร้า คิดแต่เรื่องแย่ๆตลอดประมาณนั้นครับ
ใช่ค่ะ แล้วสิ่งที่วิดีโอนี้เขาเน้นย้ำคือ พลังงานลบเนี่ยมันติดต่อกันได้ง่ายกว่าที่เราคิดนะคะ การอยู่ใกล้คนแบบนี้บ่อยๆ เนี่ย มันอาจจะทำให้เรารู้สึกหม่นหมองไปด้วย ไม่ก็ถ้าเป็นนานๆ ก็อาจจะรู้สึกท้อแท้หรือซึมเศร้าได้เลย
เหมือนโดนดึงลงไปด้วยว่างั้นเถอะ
ประมาณนั้นเลยค่ะ คือสภาพแวดล้อมทางอารมณ์มันมีผลกับเรามากๆ
ครับ คำแนะนำจากในวิดีโอก็เลยค่อนข้างตรงไปตรงมาคือ พยายามตีตัวออกห่างเลย แต่ถ้ามันเลี่ยงยากจริง ๆ แบบเป็นคนในครอบครัวเงี้ยครับ ก็คงต้องหาวิธีจำกัดการรับพลังงานลบให้น้อยที่สุดเท่าที่จะทำได้
ค่ะ ก็เป็นเรื่องที่ต้องจัดการกันไปนะคะ ทีนี้จากเรื่องพลังงานลบมาต่อประเภทที่ 2 ที่วิดีโอชี้ให้เห็นเลยก็คือ คนที่ชอบวิจารณ์คนอื่น แต่ไม่มองตัวเอง คนกลุ่มนี้เนี่ยมักจะตำหนิติเตียนหรือที่เรียกว่าแซะคนอื่นอยู่เรื่อยเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเสื้อผ้าหน้าตาการใช้ชีวิตอะไรแบบนี้
อืม มีเยอะนะครับแบบนี้
ใช่ค่ะ ซึ่งในวิดีโอก็มองว่าบางทีมันอาจจะเป็นการแสดงออกเพื่อกลบเกลื่อนปมได้บางอย่างของเขาเองก็ได้นะคะ
ครับ และประเด็นสำคัญที่วิดีโอนี้ย้ำเตือนก็น่าสนใจคือ คนที่กล้าวิจารณ์คนอื่นต่อหน้าเราเนี่ย ก็มีแนวโน้มว่าจะพูดถึงเราลับหลังในทางไม่ดีได้เหมือนกัน
ใช่เลยค่ะ
อือหือคำแรงเหมือนกันนะคะ แต่ก็เห็นภาพค่ะ แล้วข้อเสนอแนะจากมุมมองนี้ก็คือการถอยห่างจากความสัมพันธ์ที่วิดีโอเขาเรียกว่าเป็นพิษหรือ toxic อะค่ะ
ค่ะ ความสัมพันธ์แบบ toxic ที่มันบั่นทอนเราเนาะ
ใช่ค่ะ ความสัมพันธ์ที่ส่งผลเสียต่อจิตใจเราโดยตรงเลย
ครับผม ถัดมาเป็นอีกประเภทหนึ่งที่วิดีโอระบุว่าควรหลีกเลี่ยงคือ คนที่ทำให้เราเสียเวลาไปเปล่าๆค่ะ
อ๋อ อันนี้น่าสนใจค่ะ
คนกลุ่มนี้มักจะใช้ชีวิตเรื่อยๆ ไม่ค่อยเห็นค่าเวลาตัวเอง แล้วก็ไม่เคารพเวลาคนอื่นด้วย เช่น มาสายตลอด ไม่เตรียมตัวเวลานัดทำงานกัน
อืม
วิดีโอมองว่าการอยู่กับคนแบบนี้บ่อยๆ มันอาจจะไม่ช่วยให้ชีวิตเราดีขึ้นเท่าไหร่
คือผลกระทบที่ชัดเจนที่สุดตามที่วิดีโออธิบายเลยก็คือการเสียเวลาของเราไปเปล่าๆ ซึ่งเวลามันเป็นทรัพยากรที่มีค่าแล้วก็มีจำกัดด้วยนะคะ
ใช่เลยค่ะ เวลาเป็นสิ่งสำคัญที่สุด
ค่ะ เสียไปแล้วเอากลับมาไม่ได้
ดังนั้นคำแนะนำจากในวิดีโอคือ ถ้าเป็นไปได้ก็อาจจะ ลดระดับความสัมพันธ์ลงหน่อย หรือถ้าไม่ไหวจริง ๆ ก็ตัดออกไปเลย แต่ในกรณีที่เลี่ยงไม่ได้จริงๆล่ะครับ อย่างเช่นเพื่อนร่วมงานเนี่ย
อ่าใช่ค่ะ
วิดีโอก็แนะนำว่าการกำหนดขอบเขตให้ชัดเจนกำหนดเป้าหมายในการคุย การทำงานให้มันชัดๆไปเลย ก็เป็นทางออกหนึ่ง
ก็คือต้องมี strategy ในการรับมือนะครับ มาถึงประเภทที่ 4 อันนี้ก็อาจจะเชื่อมโยงกับเรื่องปมด้อยได้อีกเหมือนกันนะครับ คือ คนขี้อิจฉา
โอ้โห อันนี้ก็เจอบ่อย
ค่ะ วิดีโออธิบายลักษณะเด่นๆ ของคนกลุ่มนี้ว่า มักจะทนเห็นคนอื่นได้ดีกว่าตัวเองไม่ได้เลย ต้องหาเรื่องมาแซะ มาตำหนิ เพื่อเหมือนลดคุณค่าของอีกฝ่ายลง ซึ่งอาจจะมาจากความรู้สึกที่ว่า อยากเป็นแบบเขาบ้าง แต่ทำไม่ได้ อะไรทำนองนั้น
ครับ แล้วสิ่งที่วิดีโอนี้ชวนให้เรากังวลก็คือ ถ้าวันหนึ่งเราเกิดก้าวหน้าหรือประสบความสำเร็จอะไรขึ้นมา เราก็อาจจะกลายเป็นเป้าของความอิจฉาจากคนเหล่านี้ได้เหมือนกัน
ถูกต้องเลยค่ะ อาจจะโดนหางเลขไปด้วย
น่ากลัวเหมือนกันนะครับ ค่ะ ด้วยเหตุนี้แหละค่ะ เพื่อความสงบสุขทางกายแล้วก็ความปลอดภัยของเราเอง วิดีโอเลยแนะนำให้ค่อยๆ สร้างระยะห่างออกมาจากคนประเภทนี้ดีกว่า
ครับ น่าสนใจครับ มาดูประเภทที่ 5 กันต่อเลย คนที่วิดีโอเรียกว่า ชอบรับบทเป็นเหยื่อ หรือเก่งในการปัดความผิดให้พ้นตัว
อือหือ
อันนี้ก็
พวกนี้จะแสดงตัวว่าเป็นฝ่ายถูกกระทำตลอด บิดเบือนเรื่องราว แล้วก็ชี้ความผิดไปที่คนอื่นเสมอเลย เพื่อเลี่ยงความรับผิดชอบนั่นเอง
ครับ ในวิดีโอใช้คำเปรียบเทียบแรงเหมือนกันนะครับว่า เหมือนงูพิษเลย
โห งูพิษเลยเหรอคะ ก็น่าจะหมายถึงอันตรายที่มันซ่อนอยู่ หรือความเสียหายที่อาจเกิดขึ้นแบบไม่ทันตั้งตัวนะคะ การเปรียบเทียบแบบนี้ ผลกระทบที่ตามมาแน่ ๆ ก็คือ มันสร้างความขัดแย้ง ความเข้าใจผิด แล้วก็ทำลายความไว้เนื้อเชื่อใจในความสัมพันธ์ไปเลย
ครับ วิดีโอนี้ก็เลยมองว่าการมีคนลักษณะนี้อยู่ในชีวิตนี่ ถือว่าโชคไม่ดีเท่าไหร่ แล้วก็แนะนำชัดเจนเลยว่า ควรหลีกเลี่ยงให้ไกลที่สุด
ค่ะ เอาเนื่องกันเลยนะคะ มาที่ประเภทที่ 6 คือ คนที่ไม่สนใจใครอื่นนอกจากตัวเอง หรือพูดง่ายๆ ก็คือคนเห็นแก่ตัวนั่นเอง
ครับผม
วิดีโออธิบายว่าคนประเภทนี้จะเอาตัวเองเป็นศูนย์กลางเลยค่ะ ต้องการให้ทุกอย่างเป็นไปตามใจตัวเอง แล้วก็อาจจะพยายามหาทางเอาเปรียบคนอื่นอยู่เรื่อยๆ
ครับ วิดีโอชี้ให้เห็นว่าการต้องอยู่ร่วมกับคนประเภทนี้เนี่ยมันจะส่งผลเสียมากๆเลย โดยเฉพาะถ้าเป็นคนใกล้ตัวที่เราต้องเจอต้องคุยด้วยบ่อยๆ เช่น หัวหน้างาน หรือแม้แต่คนในครอบครัว
อืม ใช่ค่ะ อันนี้หนักเลย
เพราะมันจะคอยบั่นทอนพลังชีวิตเราไปเรื่อยๆ จริง ๆ นะครับ
ใช่เลยค่ะ คำแนะนำจากวิดีโอเลยค่อนข้างเด็ดขาดนิดนึง คือถ้าเป็นไปได้ก็ควรตัดความสัมพันธ์ออกไปเลย แต่ถ้าเป็นคนในครอบครัวที่มันเลี่ยงไม่ได้จริง ๆนะคะ ทางออกที่เขาแนะนำก็คือ เมื่อเราดูแลตัวเองได้แล้ว พึ่งพาตัวเองได้แล้วเนี่ย การแยกตัวออกมาอยู่เองอาจจะเป็นทางเลือกที่ดีกว่า เพื่อลดผลกระทบทางลบตรงนั้น
เข้าใจเลยครับ และมาถึงประเภทสุดท้ายแล้วครับที่วิดีโอนี้พูดถึง คือ คนที่ย่ำอยู่กับที่ไม่คิดจะพัฒนาตัวเองเลย
อ๋อ ประเภทสุดท้าย
คนกลุ่มนี้มักจะใช้ชีวิตไปวันๆ ไม่ค่อยกระตือรือร้นที่จะเรียนรู้อะไรใหม่ๆ หรือพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้น
อืม ผลกระทบที่วิดีโอเน้นก็คือความรู้สึกผิดหวังที่อาจจะเกิดขึ้นกับคนรอบข้างนะคะ โดยเฉพาะถ้าคนนั้นเป็นคนสำคัญในชีวิตเราอย่างเพื่อนสนิท หรือคนรักคู่ชีวิตที่ดูเหมือนจะไม่ค่อยใส่ใจสร้างอนาคตร่วมกัน หรือไม่พัฒนาตัวเองไปพร้อมๆกับเรา
ครับ อันนี้คงรู้สึกแย่เหมือนกันนะ ถ้าเจอแบบนี้
ใช่ค่ะ มันคงทำให้เหนื่อยใจเหมือนกัน
สำหรับคนประเภทนี้คำแนะนำในวิดีโอจะต่างไปนิดหน่อยนะครับ คือลองให้โอกาสก่อน ลองตักเตือนหรือสนับสนุนดูก่อน
อือฮึ
แต่ถ้ายังไม่เปลี่ยน ถ้าเป็นคนนอกก็อาจจะต้องเรียนรู้ที่จะปล่อยวางไป
ค่ะ
แต่ถ้าเป็นคนในครอบครัวก็อาจจะต้องพยายามช่วยกระตุ้น หรือประคับประคองกันต่อไปเท่าที่เราจะทำได้
ค่ะ โดยสรุปแล้วนะคะ วิดีโอที่เราดูกันวันนี้ ก็ให้มุมมองเกี่ยวกับลักษณะนิสัย 7 แบบที่อาจจะส่งผลกระทบต่อความสุข หรือความก้าวหน้าในชีวิตเราได้ การทำความเข้าใจลักษณะเหล่านี้ก็อาจจะช่วยให้เรารู้เท่าทันแล้วก็เลือกที่จะจัดการความสัมพันธ์รอบตัวได้ดีขึ้น เพื่อรักษาความเป็นอยู่ที่ดีทางใจของเราเองนะคะ
ครับ เป็นมุมมองที่น่าสนใจมากทีเดียวครับ แล้วก็หลังจากที่เราได้ลองพิจารณาลักษณะคนทั้ง 7 ประเภทจากแหล่งข้อมูลนี้แล้วเนี่ยนะครับ ก็มีคำถามหนึ่งที่ผมว่าน่าจะลองเอาไปคิดต่อกันดู
ค่ะ
คือการที่เราเริ่มมองเห็นหรือเข้าใจพฤติกรรมเหล่านี้ในคนอื่นเนี่ย มันสะท้อนกลับมาทำให้เราฉุกคิด หรือหันมามองพฤติกรรมบางอย่างของตัวเราเองบ้างหรือเปล่า
โอ้คำถามน่าคิดมากค่ะ
ครับ ลองนำไปใคร่ครวญกันดูนะครับสำหรับวันนี้ก็หมดเวลาแล้ว ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
หากท่านผู้ชมมีข้อแนะนำเสนอแนะ ก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ครับ และสามารถกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเรา และจะได้ไม่พลาดทุกเรื่องราวในการพัฒนาตนเอง สร้างแรงบันดาลใจในทุกๆวันครับ